ในอิหร่าน การนับถอยหลังสู่สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ฝุ่นจางหายไปจากเหตุการณ์นองเลือด การประท้วงครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อิหร่านยุคใหม่ อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ผู้นำสูงสุดอ่อนแอลงกว่าที่เคยเป็นมา ระบอบการปกครองของเขาถูกเกลียดชังโดยประชาชนจำนวนมากของเขาเอง กองกำลังรักษาความปลอดภัยของเขาหันไปใช้การสังหารหมู่เพื่อรักษาเขาไว้ในอำนาจ และรายชื่อผู้นำโลกที่เต็มใจยืนหยัดอยู่ข้างเขากำลังเพิ่มขึ้นสั้นลงทุกวัน อีกซีกโลกหนึ่ง วอชิงตันสัมผัสได้ถึงโอกาส และการจับกุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของนิโคลัส มาดูโร ในเวเนซุเอลา สหรัฐได้ส่งยุทโธปกรณ์ทางทหารเพียงพอไปยังตะวันออกกลาง ซึ่งอาจทำให้โค่นล้มระบอบการปกครองได้ในวันพรุ่งนี้ ในระดับโลก ภูมิรัฐศาสตร์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก ไม่มีอะไรแน่นอน แต่จากภายนอกทั้งหมด ตัวบ่งชี้อเมริกาได้ตัดสินใจแล้วว่านี่คือช่วงเวลาสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ขึ้นอยู่กับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านอาจอยู่ไม่ถึงอีกหนึ่งเดือน และอายาตอลเลาะห์คาเมเนอีตัวเขาเองอาจอยู่ไม่รอดในสุดสัปดาห์นี้ แต่เนื่องจากปริมาณมหาศาลของกองทัพอเมริกา เคลื่อนย้ายอุปกรณ์ไปยังตะวันออกกลาง เราสามารถทำได้ดีกว่าแค่ชี้ให้เห็นว่ากำลังจะมีการโจมตี เราสามารถอธิบายสิ่งที่อเมริกากำลังจะเตรียมพร้อมที่จะทำ ยุทโธปกรณ์ทางทหารที่พวกเขาจะใช้ เป้าหมายที่พวกเขาจะโจมตี และแผนขั้นสุดท้ายของวอชิงตันที่จะกำจัดอายาตอลเลาะห์ลงอย่างถาวร วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมตามเวลาท้องถิ่นในเตหรัน และข้อแม้หมายเลขสอง วันนี้เราจะลงรายละเอียด รวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่สหรัฐและยุทโธปกรณ์ทางทหารของพันธมิตรได้ทำ พวกเขาอยู่ที่ไหน และอะไร วอชิงตันและประเทศอื่นๆ ดูเหมือนจะน่าจะปรับใช้กับการต่อสู้ครั้งนี้ เพื่อทำเช่นนั้น เรากำลังอาศัยข้อมูลที่เป็นความรู้สาธารณะอยู่แล้ว รวบรวมจากแหล่งข่าว บันทึกการเดินทางทางอากาศ ข่าวกรอง Open Source และอื่น ๆ ในขณะที่ ดังนั้นสำหรับผู้ชมที่กังวลเกี่ยวกับอันตรายต่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของอเมริกา เราสามารถรับประกันได้ว่าหน่วยข่าวกรองระดับโลก ที่มีแม้แต่ความสามารถขั้นพื้นฐานที่สุด ก็มีข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่แล้วสำคัญพอๆกัน ในขณะที่เราจะพยายามเข้าใกล้ความจริงให้มากที่สุด ทั้งหมดนี้โดยใช้ข้อมูลที่มีการกำจัดของเรา เห็นได้ชัดว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังประตูปิดที่เราไม่รู้จริง ๆ อีกครั้งอย่างที่เรามักจะกล่าวถึง เรายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นชัดเลย ดังนั้นในขณะที่เราให้รายละเอียดวันนี้ ใช้ภาพที่เรานำเสนอเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าใจว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแทนที่จะคาดหวังเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตรงตามที่เรากำลังจะอธิบาย ตอนนี้นี่คือสถานการณ์ที่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวจำนวนมาก และถ้าเราจะเข้าใจว่าอะไร อาจจะเกิดขึ้นในอิหร่าน เรามีต้องเข้าใจชิ้นส่วนเหล่านั้น ก่อนอื่น สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างง่ายดายที่ต้องคำนึงถึงคือสถานการณ์ภายในประเทศในอิหร่านตอนนี้ ที่หลังจากหลายสัปดาห์ของการประท้วงอย่างรุนแรง ตามมาด้วยการสังหารผู้ประท้วงหลายพันคน ชาวอิหร่านตอนนี้โดยพื้นฐานแล้วพลเมืองได้ทำทุกอย่างที่พวกเขาสามารถทำได้ ณ เวลาที่เขียน เป็นไปไม่ได้ที่จะทราบได้อย่างแน่ชัดว่ามีกี่คนถูกสังหารจากการประท้วงทั้งหมดของอิหร่านในช่วงต้นปี สองพั พันยี่สิบหก และเออ มันคือสิ้นเดือนมกราคม อันที่จริงเรื่องนี้คือซับซ้อนมากๆ จนเราได้อุทิศตอนอื่นๆ ในหัวข้อนี้ ซึ่งมีว่าจะออกมาในหลายวันที่ผ่านมา หรือกำลังจะออกมาในเร็ววันนี้ ขึ้นอยู่กับว่ากิจการระดับโลกจะดำเนินไปอีกบ้าพอที่เราจะต้องเผยแพร่ตอนนี้ออกมา แต่ณตอนนี้จำนวนผู้เสียชีวิตการประมาณการมีตั้งแต่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย โดยใช้วิธีการยืนยันที่เข้มงวดถึงมากกว่า สามหมื่น คน ขึ้นอยู่กับการผสมผสานของรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน คำให้การของผู้เห็นเหตุการณ์ และการประมาณการของโรงพยาบาลโดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด อิหร่านเพิ่งจะประสบกับความรุนแรงทั่วประเทศที่เลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่ปฏิวัติอิสลามของ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และด้วยเหตุนี้ ชาวอิหร่านธรรมดาพลเมืองอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก แม้ว่าจะมีอาวุธปืนบางส่วนหมุนเวียนอยู่บนพื้น ผู้ประท้วงอิหร่านส่วนใหญ่ติดอาวุธด้วยเครื่องใช้ในครัวเรือนให้ดีที่สุด เผชิญหน้ากับกองกำลังรักษาความปลอดภัยที่ได้รับสิทธิ์ที่จะตักพวกเขาลงโดยไม่ต้องเกรงใจ ใช้ปืนกลและอาวุธอื่นๆ นักกิจกรรมและนักข่าวภายนอกที่หมานัดติดต่อผู้คนภายในได้ รายงานโดยเอกฉันท์ว่าทุกคนได้สูญเสียใครบางคน ในช่วงความรุนแรง แต่ด้วยกองกำลังรักษาความปลอดภัยตอนนี้อยู่ในภาวะตื่นตัวสูง และได้รับอำนาจที่จะฆ่าพลเมืองในที่เกิดเหตุ มันก็กลายเป็นอันตรายเกินกว่าที่จะรักษาการประท้วงโดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพื่อให้เรื่องแย่ลง รายงานจากแพทย์ภายในโรงพยาบาลระบุว่าเจ้าหน้าที่ระชีมได้เริ่มประหารชีวิตผู้บาดเจ็บ ยิงพวกเขาในระยะประชิด ทั้งที่กำลังใส่ท่อช่วยหายใจ หรือได้รับการดูแล เพราะมันง่ายพอที่จะบิดเบือนรายละเอียด และกล่าวว่าพวกเหล่านี้ไม่สามารถช่วยชีวิตได้โดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ การสื่อสารโทรคมนาคมของอิหร่านก็ได้กลับมาช้าลงและเป็นระยะระยะ จนกระทั่งวิดีโอยังคงยากที่จะส่ง การโทรศัพท์ก็ยากที่จะรักษาไว้ และข้อความธรรมดาเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดของข้อมูลที่จะออกไป แต่จากข้อมูลที่ประชาคมนานาชาติมีอยู่ที่ไม่ใช่ว่าผู้ประท้วงเหล่านี้จะยอมแพ้แล้ว มันคือการประท้วงเพิ่มเติมภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน จะเป็นภารกิจฆ่าตัวตาย แม้ว่าจะมีความโกรธที่คุกรุ่นอยู่ทั่วประเทศ จากนั้นก็มีสถานการณ์ภายในระชีมของอิหร่าน ที่แม้ว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยจะได้ปราบปรามการประท้วงแล้ว เจ้าหน้าที่ระดับสูงดูเหมือนจะเข้าใจว่าสถานการณ์คือร้ายแรงที่สุด ได้พูดคุยโดยไม่เปิดเผยชื่อกับนิตยสารไทม์นิตยสารเจ้าหน้าที่อิหร่านสองคน อ้างเมื่อวันต้นสัปดาห์นี้ว่ายอดผู้เสียชีวิตแย่กว่าที่เคยกลัว โดยมีผู้เสียชีวิต สามหมื่น คนทั่วอิหร่านในเพียง สอง คืนวันที่ แปด และ เก้า มกราคม เจ้าหน้าที่ระชีมคนอื่นๆ ได้เน้นย้ำว่าอิหร่านได้ก้าวข้ามเกณฑ์ที่พยายามหลีกเลี่ยงมานานทศวรรษ ที่ตอนนี้ประเทศชนชั้นปกครองได้ตัดสินใจที่จะยึดมั่นในอำนาจผ่านการสังหาร มันทิ้งตัวเองไม่มีทางไหนที่จะลดความรุนแรงสถานการณ์ได้ ผู้นำอิหร่านดูเหมือนจะแบ่งแยกกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป และดูเหมือนจะเข้าใจว่าระหว่างการกลับมาสู่การประท้วงอย่างถล่มทลาย การล่มสลายของเศรษฐกิจ และการกลับมาของอินเทอร์เน็ตเข้าถึง ผู้นำไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ทั้งหมดนั้นได้ในครั้งเดียว ที่แย่ที่สุด ระชีมอิหร่านรู้ว่าตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามจากภายนอกมากกว่าที่เคยเป็นมา เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางทางทั่วโลก ถ้ามีอะไรในปี สองพันยี่สิบหก ที่แน่นอนในตอนนี้ คือสหรัฐอเมริกาได้พัฒนาความเฉียบแหลม ในการดำเนินการต่างประเทศ ภายในไม่กี่วันแรกของปี
วอชิงตันได้บุกเข้าเมืองหลวงของเวเนซุเอลา ลักพาตัวเผด็จการนิโคลัส มาดูโรในการทุบตีที่น่าอัศจรรย์และจวบอุปกรณ์ และทำข้อตกลงกับผู้สืบทอดของเขาที่สรุปได้ปีทำตามที่ฉันบอกหรือไม่ก็อ๋อ จากนั้นวอชิงตันก็หันความสนใจไปที่กรีนแลนด์ ที่หลังจากการยกระดับกับพันธมิตรนาโตของอเมริกาในยุโรป วอชิงตันในที่สุดก็ถูกโน้มน้าวใจไม่ให้บุก สหรัฐได้ให้คำสัญญาแก่การล่มสลายของราชีมคิวบา มันได้ขู่คำสั่งราชวงศ์ออเตกาในนิการากัว และใช่ นั่นคือวิธีที่เราออกเสียงในสหราชอาณาจักร โปรดทิ้งฉันไว้คนเดียว มันส่งสัญญาณถึงการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับกลุ่มค้ายาในเม็กซิโก และเพิ่งจะผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว ข่าวก็ออกมาว่าแคนาดากำลังวางแผนจะดำเนินการก่อการกวาดล้างแบบอาสัมมาตสไตล์อัฟกานิสถาน
หากสหรัฐบุกรุก เมื่อเทียบกับฉากหลังนั้นเป็นที่ชัดเจนว่า วอชิงตันกำลังมองหาที่จะดำเนินการที่ไหนสักแห่ง และพูดตามตรง อเมริกา พันธมิตรทั้งหมดเข้าใจว่า ถ้าอเมริกากำลังโจมตีอิหร่าน อย่างน้อยก็สำหรับช่วงเวลานั้น อเมริกาไม่ได้โจมตีพวกเขาทำให้เรื่องแย่ลงสำหรับอิหร่าน ประเทศรัสเซียซึ่งเป็นผู้สนับสนุนร่วมกันของทั้งมาดูโร และอายาตอลเลาะห์พิสูจน์แล้วว่าไม่สามารถหยุดการกระทำของสหรัฐได้ในเวเนซุเอลา ในขณะที่จีนดูเหมือนจะไม่สนใจ สำหรับตอนนี้มีบางกองกำลังที่พยายามป้องกันการกระทำของสหรัฐต่ออิหร่าน ส่วนใหญ่ฝ่ายค้านมาจากอ่าว รัฐต่างๆ เช่น ซาอุดีอาระเบีย เอมิเรตส์ และกาตาร์ที่กลัวว่าอิหร่านหรือพันธมิตรในต่างประเทศ จะตอบโต้การโจมตีของสหรัฐ โดยการโจมตีแหล่งน้ำมันของพวกเขา และโรงกลั่น และก่อให้เกิดความโกลาหลในตลาดพลังงานโลก แต่ณตอนนี้คำล่าสุดจากรัฐอ่าวคือ พวกเขาดูเหมือนจะเชื่อว่าสหรัฐจะโจมตีอิหร่าน ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรก็ตาม นาโต้ประเทศต่างๆ ดังที่เราจะอธิบาย ได้เริ่มให้คำมั่นสัญญากองกำลังไปยังตะวันออกกลาง เพื่อช่วยเหลือสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อิสราเอลขอเวลาสหรัฐเพื่อเตรียมพร้อม แต่ไม่ได้ขอให้สหรัฐหลีกเลี่ยงแนวทางการดำเนินการที่ต้องการ ในช่วงท้ายหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา อิสราเอลได้เตรียมกองทัพสำหรับการป้องกันทั้งหมดของน่านน้ำอิสราเอล และตามแหล่งข่าวของอิสราเอล ประเทศได้บอกสหรัฐแล้วว่า สามารถรับมือกับการโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีมากถึง เจ็ดร้อย ลูก นอกจากนี้ตามแหล่งข่าวของอิสราเอล เยรูซาเล็มตั้งใจที่จะดำเนินการส่วนใหญ่ในบทบาทสนับสนุน ในขณะที่สหรัฐทำสิ่งของพวกเขา แต่ณตอนนี้ประเทศคือพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะปกป้องตนเองและช่วยเหลือตามความจำเป็น ทรัพย์สิน ดังนั้นในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ สัญญาณทั้งหมดชี้ไปที่การโจมตีอิหร่านของสหรัฐที่ใกล้เข้ามา แต่บางทีสิ่งที่ชัดเจนที่สุดของสัญญาณทั้งหมดคือ การเคลื่อนไหวล่าสุดของทรัพย์สินทางการทหารของอเมริกาต่อภูมิภาค
ในขณะที่ทรัพย์สินบางส่วนมี เกือบจะแน่นอนว่าถูกเก็บเป็นความลับ หลายของพวกเขาได้รับการติดตามการเคลื่อนไหวไปทั่วโลก โดยบางส่วนได้รับการยอมรับอย่างเปิดเผยโดยรัฐบาลสหรัฐ และในขณะที่เราจะอธิบาย ทรัพย์สินเฉพาะที่อเมริกาได้ย้ายเข้าไปในตะวันออกกลาง สามารถช่วยให้เราได้ตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่า อเมริกาจะทำอะไรเมื่อการสู้รบเริ่มต้น จากกองกำลังขนาดใหญ่ที่กำลังเข้าประจำการทั่วภูมิภาค ชิ้นส่วนเดียวที่น่าเกรงขามที่สุดอย่างง่ายดายคือ U S S Abraham Lincoln เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ที่เดินทางไปพร้อมกับเรือพิฆาตคลาสอาลีเบิร์กสามลำ ตัวเรือบรรทุกเองคือ โดดเด่นที่สุดสำหรับฝูงบิน สี่ ฝูงบิน เครื่องบินรบปีกตรึง รวมถึง หนึ่ง ฝูงบินของเครื่องบิน Lightning เอฟ สามสิบห้า ล่องหน และฝูงบิน Super Hornet สาม ฝูงบิน เรือยังบิน อี เอ สิบแปด จี Growler ซึ่งเป็นเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าเกรงขามเช่นเดียวกัน เครื่องบินเตือนภัยและการควบคุมที่ให้การรับรู้สถานการณ์ของสนามรบขนาดใหญ่ นำมารวมกัน เครื่องบินเหล่านั้นสามารถส่งมอบความเสียหายอย่างมหาศาล ต่อชุดเป้าหมายขนาดค่อนข้างใหญ่ทั่วอิหร่าน พวกเขาไม่สามารถรักษาการควบคุมของอิหร่านในน่านน้ำทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง แต่พวกเขาสามารถปิดหรือทำลายหลายเป้าหมายของระบอบที่มีมูลค่าสูงได้ภายในช่วงเวลา สองถึงสาม วัน นอกจากนั้นแล้ว ตัวเรือบรรทุกเองเป็นแท่น Launch Pad สำหรับเครื่องบินอื่นในภูมิภาค ซึ่งเราจะพูดถึงในเร็วนี้ ซึ่งบางส่วนจะสามารถใช้เรือบรรทุกเป็นฐานปฏิบัติการชั่วคราว ณ ตอนนี้รายงานระบุว่าอับราฮัม ลิงคอล์นได้วางตำแหน่งของตนเองใกล้ชายฝั่งทางตอนใต้ของโอมาน ไกลเกินระยะที่จะถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อเรือของอิหร่าน แต่ใกล้พอที่เครื่องบินจะต้องใช้การเติมน้ำมันสนับสนุนเพียงเล็กน้อย เพื่อเข้าถึงเป้าหมาย แทบไม่ลึกเข้าไปในอิหร่าน ในวันอังคาร ยู เอ วี ของอิหร่านปรากฏเต้นไปมาสักครู่หนึ่ง ในใกล้เคียงกับโดรน เอ็ม คิว สี่ ซี ของอเมริกา ใกล้ช่องแคบฮอร์มุส แต่แล้วถอยออกไปเมื่อเข้าใกล้เกินไปที่ตำแหน่งที่สงสัยของลิงคอล์น เรือพิฆาตสามลำแล่นสวนกันไปมากับเรือบรรทุก คือการเข้าถึงอย่างเหมาะสมในการปล่อยขีปนาวุธนำวิถี และแต่ละลำมีเครื่องยิงหลายประเภท ที่โดดเด่นที่สุดคือ เซลล์ยิงขีปนาวุธนำวิถี เก้าสิบ เซลล์ต่อเรือ ที่สามารถยิงขีปนาวุธล่องหนทอมาฮอคที่มีระยะในระดับกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร หรือ หนึ่งพัน ไมล์ พวกเขายังน่าเกรงขามในบทบาทการป้องกันทางอากาศ ซึ่งอาจจะมีความสำคัญ เพราะวิธีการหลักของอิหร่านที่จะตอบโต้สหรัฐ คือการใช้ขีปนาวุธและโดรนระยะไกล ในขณะที่เรือพิฆาตเหล่านี้บางทีได้รับการต่อสู้ในการนำโดรนในทะเลแดง ทั้งจากเหตุผลทางเทคนิคและเหตุผลทางต้นทุน พวกเขาจะปฏิบัติการในการประสานงานซึ่งกันและกัน ลิงคอล์นและเฮลิคอปเตอร์หลายลำ และฝูงบินรบออกจากเรือบรรทุกนำมารวมกัน กลุ่มโจมตีเรือบรรทุกนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางของการปฏิบัติการต่ออิหร่าน แม้ว่าอาจไม่อยู่ด้วยตัวคนเดียวเป็นเวลานาน ยู เอส เอส George เอช ดับเบิลยู Bush และกลุ่มโจมตีเรือบรรทุกที่เกี่ยวข้อง ดูเหมือนจะกำลังมุ่งหน้าไปยังยุโรป ในขณะที่เรือรบขนาดเล็กหลายลำ และเรือพิฆาตนำวิถีอีกสองลำกำลังปฏิบัติการอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย โดยปกติไม่มีข้อบ่งชี้ว่าเรือดำน้ำอเมริกันใดอยู่ในภูมิภาค แต่พิจารณาถึงการก่อสร้างพางเรือขนาดใหญ่ในพื้นที่ ความสามารถของพวกเขา และความสามารถในการปล่อยขีปนาวุธระยะไกล ควรจะคาดหวังว่าจะเข้ามามีบทบาท แล้วนั้นก็มีทรัพย์สินอื่น ๆ ทั้งหมดที่กำลังพุ่งเข้ามาในตะวันออกกลางจากที่อื่น ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้ติดตาม Open Source ได้ตรวจสอบการบินกลับไปมาอย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องบินขนส่งทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์หลายสิบลำ แต่ละลำสามารถบรรทุกฮาร์ดแวร์ทางการทหารได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ตัน อย่างน้อยภาพถ่ายดาวเทียมบ่งชี้ว่า สัดส่วนที่ยุติธรรมของสินค้าของพวกเขา น่าจะเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธ Patriot โดยมีจำนวนมหาศาลของ Patriot ที่มองเห็นได้ในตอนนี้ที่ฐานทัพอากาศของสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาลูวาดและกาตาร์ ระบบเหล่านั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการตอบโต้อย่างมหาศาลจากอิหร่าน ซึ่งได้พบปัญหาที่จะโจมตีอิสราเอลอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงสงคราม สิบสอง วันในปี สองพันยี่สิบห้า แต่สามารถโจมตีฐานทัพของสหรัฐในกาตาร์ บาเรน และที่อื่นได้ด้วยความสะดวก กองทัพอากาศสหรัฐได้รับการรับรู้การตัดสินใจที่จะปล่อยกว่า สิบสอง สำเนาของ เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle ไปยังตะวันออกกลาง ได้รับการสนับสนุนโดยเครื่องบินเติมน้ำมันเชื้อเพลิง พวกนี้คือเครื่องบินขับไล่ที่ปรับให้บินเสียงดัง เร็ว และหนัก ทิ้งจำนวนมหาศาลล่องหน พวกเขาได้รับการเข้าร่วมโดยเครื่องบินยูโรไฟเตอร์จากอังกฤษและเยอรมนี และเครื่องบินราฟาเอลจากฝรั่งเศส บ่งชี้ว่าพันธมิตรของสหรัฐแต่ละราย คาดว่าจะเข้าร่วมในการโจมตี แม้ว่าจะปล่อยเครื่องบินในจำนวนที่ค่อนข้างน้อย ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ที่อย่างน้อยหนึ่งสำเนาของสหรัฐที่มีความจำเป็น Rivet Joint ทำการข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ในขณะที่เครื่องบินเติมน้ำมันเชื้อเพลิงหลายลำ ดูเหมือนจะเตรียมการข้ามอีกครั้ง เพื่อข้ามเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Growler ไปยังจุดหมายปลายทางบางแห่งทว่ายูเรเซีย สุดท้ายมีทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถเข้าร่วมในชุดใหม่ของการโจมตี เฉพาะในประเทศจอร์แดนนั้น สหรัฐได้ประจำการเรือพิฆาต หก ลำ เรือดำน้ำ สอง ลำ ที่ทราบกัน และเครื่องบิน เอฟ สิบห้า ประมาณ สามสิบห้า ลำ ทั้งหมดสามารถปกป้องน่านน้ำอิสราเอลได้ หรือเดินทางไปยังอิหร่าน เมื่อพูดถึงอิสราเอล เยรูซาเล็มดูเหมือนจะมีความสุขมากพอที่จะทำสิ่งที่อาจจำเป็น เพื่อที่จะโค่นล้มระบอบการปกครองของอิหร่าน กองทัพอากาศอิสราเอล บินเครื่องบิน เอฟ สิบห้า มากกว่า หกสิบ ลำ และเครื่องบิน เอฟ สิบห้า ที่เบากว่า และคล่องตัวกว่าเกือบ สองร้อย ลำ และเครื่องบินล่องหน เอฟ สามสิบห้า เกือบ สี่สิบ ลำ ซึ่งหลายลำได้ถูกใช้ในการรบปฏิบัติการเหนืออิหร่าน ในช่วงสงคราม สิบสอง วันในปี สองพันยี่สิบห้า และการแลกเปลี่ยนอื่น ๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา ประเทศตะวันออกกลางส่วนใหญ่ โดยเฉพาะรัฐอ่าว ไม่คาดว่าจะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการ ยกเว้นการปกป้องน่านน้ำของพวกเขา แต่จอร์แดนอาจมีส่วนร่วม และตามสื่ออิสราเอล อาเซอร์ไบจันอาจได้ใช้งานได้เช่นกัน ในมหาสมุทรอินเดีย สหรัฐดำเนินการฐานหลักบนเกาะดีเอโกกาเซีย ที่นั่นในปี สองพันยี่สิบห้า วอชิงตันได้หาที่พักสำหรับเครื่องบินเชิงยุทธศาสตร์ บี สอง และ บี ห้าสิบสอง เครื่องบินโจมตีอีเกิลอีกมากมาย และจำนวนมหาศาลของเครื่องบินเติมน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ครั้งนี้การบินไปยังดีเอโกกาเซียดูเหมือนจะมีจำนวนน้อยกว่า
มันกลับมาแล้ว สุดท้าย มีเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ประจำการอยู่ที่อื่นทั่วโลก แม้แต่บนดินแดนสหรัฐกลับมาใน ในปี สองพันยี่สิบห้า ปฏิบัติการของสหรัฐเพื่อทิ้งระเบิดอิหร่าน สายนิวเคลียร์เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง เจ็ด ลำ ออกจากฐานทัพอากาศของพวกเขาในสหรัฐอเมริกาของรัฐมิสซูรี บินต่อเนื่อง สามสิบเจ็ด ชั่วโมง ยอมรับการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศหลายครั้ง และในที่สุดก็กลับสู่ฐานบ้าน เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์อื่น ๆ ของอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบิน บี สอง ที่ไม่สวยงามแต่เป็นอันตรายมากสามารถทำได้เช่นกัน ตอนนี้ต่อไปเราจะหันความสนใจไปที่แผนการโจมตีที่น่าจะเป็นไปได้ ข้อมูลเชิงลึกหมายเลขหนึ่ง สหรัฐกำลังวางแผนปฏิบัติการทางอากาศเป็นหลัก ไม่ใช่การรุกภาคพื้นดิน ในขณะที่ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ที่อาจมีการจำกัด การโจมตีภาคพื้นดินโดยผู้ปฏิบัติการพิเศษ คล้ายกับปฏิบัติการคารากัส เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว สหรัฐไม่ได้วางแผนที่จะลงจอดกองกำลังจำนวนมากบนดินแดนอิหร่าน แทน สหรัฐควรจะคาดว่าจะโจมตีเป้าหมายระบอบการปกครองที่หลากหลายจากทางอากาศ โดยใช้การรวมกันของกระสุนเครื่องบิน และขีปนาวุธ การสร้างกำลังของอเมริกาบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า สหรัฐเป็นห่วง แต่อิหร่านกำลังจะตอบโต้การโจมตีด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธและโดรนพิสัยไกลจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พยายามที่จะเอาชนะการป้องกันทางอากาศในท้องถิ่น และกลับมาสู่เป้าหมายอยู่กับที่ ไม่ว่าจะเป็นอากาศยานของสหรัฐ แหล่งน้ำมัน และรัฐอ่าวโรงกลั่น กลุ่มโจมตีเรือบรรทุกส่วนใหญ่อยู่กับที่ ในทะเลอาหรับ หรือประเทศอิสราเอล แต่ณตอนนี้ทางเลือกและทรัพย์สินของอเมริกา ก็จะดูเหมือนจะบ่งชี้ว่าวอชิงตันไม่ได้เป็นห่วง นั่นคือการป้องกันทางอากาศของอิหร่าน จากทุกบัญชี อากาศยานของอิหร่าน การป้องกันถูกทำลายล้างตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพัน ยี่สิบห้า ถึงจุดที่อิหร่านขาดวิธีการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่ ฐานทัพอเมริกันหลายแห่ง หรือแม้แต่สถาบันระบบการปกครองที่สำคัญ จากการโจมตีทางอากาศ สามารถเติมเต็มและอัปเกรดหุ้นบางส่วนที่ถูกทำลายไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ปี แต่ไม่มากนัก อาจเป็นเพราะการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่รุนแรงของอิหร่านในแผนกนั้น การจัดตั้งของอเมริกาจนถึงขณะนี้ยังขาดเครื่องบินล่องหน แน่นอนว่ามีฝูงบินของ เอฟ สามสิบห้า บนอาบราฮัมลินคอล์นและอิสราเอลมี เอฟ สามสิบห้า ของตัวเองที่จะเพิ่มเข้าไปในส่วนผสม แต่ณตอนนี้ดูเหมือนจะมีน้อยกว่ามากเครื่องบินล่องหนในกำลังของอเมริกากว่าที่มีในช่วงสงคราม สิบสอง วัน นั่นเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่เพราะสิ่งเหล่านั้นเครื่องบินสามารถแอบผ่านการป้องกันทางอากาศได้ แต่เพราะพวกเขาสามารถกำหนดเป้าหมายการป้องกันทางอากาศได้ และทำลายมัน เคลียร์ทางให้เครื่องบินที่ไม่สวยงามที่หนักกว่าที่จะตามมา อย่างไรก็ตาม ที่นี่เรามาถึงชิ้นส่วนที่ขาดหายไปสุดท้ายในการใช้งานปัจจุบันของอเมริกา สิ่งที่ควรคาดหวังประกอบด้วย คลื่นของการเติมเชื้อเพลิงอากาศ เครื่องบินเคลื่อนไปที่ตะวันออกกลางจากทุกทิศทาง ในขณะที่สิ่งเหล่านั้นผู้เติมเชื้อเพลิงอาจเปิดตัวส่งสัญญาณ พวกเขาจะตามมาด้วยแทบจะมองไม่เห็นนักรบล่องหน จิบเชื้อเพลิงเป็นระยะระยะ เพื่อสนับสนุนพวกเขาไปการเดินทางที่ยาวนาน เพราะนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น โดยปกติแล้วเป็นการเคลื่อนไหวที่สหรัฐจะวางไว้จนนาทีสุดท้าย แต่ตอนนี้วอชิงตันอาจเป็น วางจอ smoke โอเคเพื่อปกบังช่วงเวลาสุดท้ายนั้นอย่างแม่นยำ ในวันอังคาร สหรัฐประกาศว่าจะดำเนินการชุดการทหารหลายวันในตะวันออกกลาง เกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศที่ เก้า ของอเมริกา ภายใต้การบังคับการส่วนกลาง กองทัพอากาศที่ เก้า คิดเป็นเครื่องบินรบและเครื่องบินขนส่งที่ประจำการอยู่ทั่วตะวันออกกลาง และการฝึกทางทหารอาจเป็นวิธีที่จะพิสูจน์ความชอบธรรมการเปลี่ยนตำแหน่ง ฝูงคนเครื่องบินที่ เก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไม่สวยงาม ล่วงหน้าการโจมตี แคมเปญจริง ๆ แล้วไม่อยู่นอกขอบเขตของความเป็นไปได้ที่สหรัฐ สามารถเปิดการโจมตีทางอากาศระหว่างการฝึก แม้ว่าถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเลยก็ตาม มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่คุณเห็นวิดีโอนี้ ณ ขณะที่เขียน มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าสหรัฐสามารถพิสูจน์ความชอบธรรมของเที่ยวบินจากส่วนอื่นของโลก ไปยังตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเข้าร่วมในการฝึกเหล่านี้ หรือล็อกรีเพลียริวพิเคียน of the East ระหว่างการฝึก ทีมของเรากำลังจับตามองเที่ยวบินจาก อาร์ เอ เอฟ เลเคนฮีทและคาทรี ฐานทัพอังกฤษที่สหรัฐปัจจุบันจัดตั้งฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า สอง ฝูง นอกจากกำลังของสหรัฐแล้ว ข้อมูลอื่น ๆ ที่รั่วไหลออกจาก region ระบุว่า สหรัฐต้องการให้การโจมตีเหล่านี้รวดเร็ว ครอบคลุม และมีต้นทุนศูนย์หรือต่ำสำหรับพนักงานชาวอเมริกัน เป้าหมายไม่ปรากฏว่าจะเป็นการถอยหลังของความทะเยอทะยานของอิหร่าน คล้ายกับการโจมตีในปี สองพันยี่สิบห้า ต่อไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่าน แต่แทนเป็นการตัดหัวระบอบการปกครองของอิหร่านอย่างเต็มรูปแบบ การทำลายขีดความสามารถทางทหาร และการทำให้เป็นกลางของทรัพย์สินรัฐอื่น ๆ ที่จะอนุญาตให้ระบอบการปกครองอยู่รอด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แหล่งข่าวของอิสราเอลกล่าวว่า สหรัฐตั้งใจจะลอบสังหารอายาโตลาคาเมไนทันทีที่เป็นไปได้
การประเมินที่อิหร่านผู้นำดูเหมือนจะแบ่งปัน ตามรายงานในท้องถิ่น อายาโตลาคาเมไนอยู่และออกจากบังเกอร์ที่ปลอดภัยมาหลายสัปดาห์แล้ว เมื่อไม่กี่วันมานี้ ผู้นำอิหร่านได้มอบหมายความรับผิดชอบในการเตรียมผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขา เพื่อรับการทำหน้าที่ที่จำเป็นในยามสงคราม นั่นจะไม่เพียงแต่อนุญาตให้หน่วยงานละหวาย และในภูมิภาคประสานงานการตอบสนองได้เร็วขึ้นต่อสหรัฐ หากจำเป็น แต่ยังจะแบ่งเบาภาระของความรับผิดชอบจากชั้นสูงชาวอิหร่าน ที่อาจไม่ต้องการอยู่ สหรัฐจะมีเป้าหมายอื่นที่ต้องพิจารณาอย่างแน่นอน แน่นอนว่าประเทศจะโจมตีฐานทัพทหารอิหร่าน และอาจจะจัดลำดับความสำคัญของการติดตั้งที่โฮสต์ว่าจะใช้ระบบป้องกันทางอากาศ หรือเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ที่เหลืออยู่ไม่กี่ลำในกำลังของอิหร่าน สหรัฐอาจจะเลือกที่จะโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน และโครงสร้างพลังงานอื่นๆ ไม่ว่าจะ mark ไว้เพื่อการทำลายในการเคลื่อนไหวที่จะลบศักยภาพทางเศรษฐกิจของอิหร่าน หรือเปิดการโจมตีในบริเวณใกล้เคียง บินผ่านเครื่องบินที่มองเห็น หรือรื้อระบบป้องกันทางอากาศที่เหลืออยู่ที่อาจปกป้องพวกเขา เป็นวิธีข่มขู่การทำลายตามมา หากผู้นำอิหร่านไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงของสหรัฐ สหรัฐอาจจะเลือกโจมตีเป้าหมายทางเศรษฐกิจอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในชนบท เมื่อที่โอกาสการบาดเจ็บพลเรือนไม่ได้สูงเป็นพิเศษ และแน่นอนว่าจะพิจารณาการโจมตีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์สำคัญของรัฐอิหร่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้ผู้ประท้วงชาวอิหร่านเต็มใจที่จะพยายามทำลายพวกมันเอง สุดท้าย สหรัฐอาจจะกำหนดเป้าหมายเบสิกของอิหร่าน กองกำลังกึ่งทหาร และกองกำลังอื่น ๆ ที่มุ่งไปที่การปราบปรามของรัฐทั้งในฐานะการประณามการกระทำของอิหร่านต่อผู้ประท้วง และเป็นสัญญาณต่อผู้ประท้วงว่า สหรัฐอยู่ข้างพวกเขา และสุดท้าย เราต้องเน้นย้ำถึงศักยภาพของการเพิ่มขึ้นของพลเรือนอิหร่าน ลงสู่ท้องถนน และพยายามจะทำในสิ่งที่พวกเขาเริ่มต้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน รายงานจากพลเรือนอิหร่านที่คุยกับ contact ต่างประเทศของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอว่า ผู้คนต้องการสัญญาณ การกระทำภายนอกบางอย่างเพื่อที่จะเอียงตาชั่งกลับมาในความโปรดปรานของพวกเขา เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น และเมื่อสหรัฐและพันธมิตร สามารถปิดคำสั่งและการควบคุม ซึ่งสร้างความกลัวในหมู่กองกำลังกึ่งทหารของอิหร่าน และยึดครองความสนใจทหารไว้ที่อื่น พลเรือนอิหร่านอาจจะสามารถกลับสู่ท้องถนนได้ โดยบังคับนอเราก็ไม่สามารถนับว่ามีความเป็นไปได้ว่าเที่ยวบินขนส่งเหล่านี้ไปตะวันออกกลาง มีผู้ประท้วงในใจด้วย การหย่อนทางอากาศอาวุธเล็กน้อย มุ่งเป้าหมายที่ที่ผู้ประท้วงเป็นที่รู้ว่าได้สถาปนาการควบคุมท้องถิ่นชั่วคราวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน อาจเพียงพอที่จะช่วยให้ผู้ประท้วง รักษาความปลอดภัยในเมืองและเมืองต่างๆ เมื่อกระบวนการนั้นเริ่มต้นขึ้น โดยอิหร่านผู้นำหายไป และผู้แทนของพวกเขาอยู่ในความวุ่นวาย การล่มสลายของสาธารณรัฐอิสลามอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยสรุปแล้ว เมื่อถึงเวลาที่คุณเห็นตอนนี้ อาจเพียงแค่วันหรือเป็นชั่วโมงจนกว่าสหรัฐ ปฏิบัติการเริ่มต้น เมื่อพวกเขาทำทีมของเราคาดว่าสหรัฐจะเปิดแคมเปญทางอากาศอย่างกว้างขวางต่ออิหร่านกำหนดเป้าหมายความเป็นผู้นำกองทัพและทรัพย์สินทางเศรษฐกิจที่สำคัญต่อระบอบการปกครอง จากการอยู่รอด นี่ไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบห้า อีกต่อไป และคราวนี้เมื่อเครื่องบินรบของสหรัฐบินเหนืออิหร่าน อย่าคาดหวังให้พวกเขาแค่มอบความพ่ายแพ้ให้อายาโตลา ถ้าสหรัฐดำเนินการแล้ว วัตถุประสงค์คือการเปลี่ยนผ่านระบอบการปกครอง และตอนนี้อิหร่านมีแนวโน้มจะล่มสลายมากขอบคุณสำหรับการรับชม